สวัสดีครับ
พี่เทพแนะนำตัวให้รู้จักนิดนึงครับ
ผม
ขอโทษครับ
ชื่อจริงชื่อพรเทพชูกุลนะครับ
ครับ
ใช้นามปากกาว่าเทพชูกุล
ครับผม
ทุกวันนี้ก็ยังรับจ้างเขียนอยู่
ครับผม
ทำงานกับการ์ตูนนี่อยู่นะครับ
ครับผมพี่เขียนการ์ตูนไทยการ์ตูนเรื่องระบาดการ์ตูนผีอย่างนี้มานานกี่ปีแล้วครับ
ผมเริ่มวาดตั้งแต่พ.ศ. 2530 แล้วก็เริ่มพอส่งได้ผมก็เริ่มส่งตลอด เขียนอยู่ตลอดแบบไปเรื่อยๆจนกระทั่งโรงพิมพ์ปิด
อืม
โรงพิมพ์ปิดผมก็รับจ้างทั่วไปคือใครจ้างเขียนอะไรผมรับจ้างเขียนหมด
อืมส่วนใหญ่จะทำเป็นงานลายเส้นตลอดใช่ไหมครับ เป็นงานวาดงานลายเส้น
ทุก ครับลายเส้น
หรือว่า painting ด้วยทั้งหมดด้วย
แล้วแต่ลูกค้าเขาจะสั่งต้องการแบบไหนครับ
อ่าได้
ลายเส้นก็มีสีก็ได้
ได้ครับเรามาดูตัวการ์ตูนอันนี้วาดใหม่มาโชว์ในงานหรือว่ายังไง
วาดใหม่มาโชว์ในงานครับ
น้ำมันพรายอันนี้คือเรื่องต้องแต่งเองทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็แบ่งเป็น16หน้าเหมือนเดิม
ครับผม
อันนี้เนื้อเรื่องอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิด
คือเนื้อเรื่องมันเป็นเรื่องแบบ ไม่มีอะไรมากแค่คนอยากจะไปเอาน้ำมันพายแค่นั้นเอง
อืม
แล้วทีนี้มาเจอ ผี
ปี
มาหลอกมาอะไรเงี้ย
ครับไม่เป็นไรพี่ยืนปกติ
แต่ทีนี้ก็ ตอนสุดท้ายนี่ผมเคยเอาเรื่องเนี้ยมันมีคนบ้าอยู่ที่บ้านผมอยู่คนชื่อยอดนะ
ครับ อ๋อก็เลยเอามาเป็นตัวละคร
ใช่เลยเอามาเป็นตัวละครเพราะที่บ้าเพราะอะไรวันนี้เพราะไปเจอผีหลอกไปอะไรแบบนี้
อ๋อ เพราะว่าไปเชื่องมงายอะไรอย่างนี้
ครับครับ
อ่า
ไปเชื่องมงายว่ามีน้ำมันพายมีอะไร แต่นี้ก็เลยมาเจอผีหลอกก็รู้ว่า
อ๋อ
มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ของแบบมันไม่ใช่
อืม อันนี้หมอผีใช่ไหมเออมันดูเป็นไทยเลยเนาะ
ที่ ครับผม ครับ
พอดูเป็นไทยแล้วผีก็ผีไทยเลยอ่ะ
ครับเพราะ background นี่ศาลาสดๆนี่เป็นศาลาที่บ้านผมนะ
อ๋อก็คือเอามาจาก พี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
ใช่ นครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์อ๋อที่นู่นเลย
ครับ
ได้ครับพี่พูดถึงวิธีการทำงานให้ฟังนิดนึง วาดยังไงลงเส้นล่างก่อนใช้ปากกาใช้พู่กันหรืออะไรยังไงลองเล่าให้ฟังนิด
ตอนแรกร่างดินสอก่อนครับ
ล่างดินสอก่อนครับผม
แต่ตอนนี้ผมจะโน้ตเนื้อเรื่องไว้ใช้ดินสอโน้ตไว้แล้วก็ร่างดินสอ
อ่า ครับผม
พอร่างดินสอเสร็จแล้วผมก็ เขียนตัวหนังสือ
ครับผม
แล้วก็มาตัดเส้นใช้หมึกใช้พู่กันเขียนตัดเส้นเลย
อ่า เราหลบหลบไปตรงนี้นึง
ก็เป็นจบพิธีครับ
อ๋อก็คือใช้พู่กันในการวาด
ครับผมใช้พู่กันหมดเลยครับ
แล้ว แล้วคำบรรยายอะครับ ตัวหนังสือ
ตัวหนังสือใช้ปากกาพิกมาเขียนครับ
ปากกาพิกมาก็คือเขียนตอนทีหลังเลย
ครับผม
ในส่วนตัวนี้ใช่ไหม
ครับผม
ครับผมดูงาน painting นะครับอันนี้เทคนิคอะไรครับ
ครับ อันนี้ อันนี้เป็นสีอะคริลิก
อ๋อสีอะคริลิก
คือไม่ตัดเส้นขาวดำนะครับ
อ่า
ใช้สีเขียนเลย
ใช้สีเขียนอันนี้ร่างก่อนไหม
ล่างครับล่างก่อน
ร่างก่อนแล้วก็ลงสีเลย
ครับแล้วก็ลงสีเลย
อันนี้เป็นอะไรจินตนาการกากีหรือตัวอะไร
จินตนาการของ
เป็นจินตนาการเอามา
ครับครับเป็นครุฑกับกากีนั่นต้องครุฑกับกากี
อ๋อ อ๋อก็ถือว่าลายเส้นที่สวยเลยและมีเอกลักษณ์ข้างบนเป็นวัด
ครับ เป็นปราสาทของพญาครุฑครับเป็นวิมาน
ในดวงจันทร์ อ๋อก็คือเดี๋ยวครุฑจะอุ้มนางนี่ขึ้นไปที่โน่นโอเคสิงหัก
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเขาจะ
ได้ครับ
มากำลังมารับตัวกากีขึ้นไปวิมาน
อ่าส่วนสิงหไกรภพนี่ก็เป็นเหมือนแบบเรียนเลย
ครับ
อ่า
ตอนรุ่นสมัยเด็กๆเนี่ยผมตอนนั้นสิงหาไก่พบมันดังมาก
ครับผม
ผมก็เลยเอามาเขียน
อ๋อแล้วก็คือเราก็เลยจำพระเอกนางเอก character พวกนี้ได้ใช่ไหมครับพวกนี้เป็นงานพวกนี้สร้างใหม่ออกมาหมดเลย
ครับครับ ครับ สร้างไม่
เป็นอะคริลิกเหมือนกัน
อันนี้สีน้ำครับ
อันนี้สีน้ำโอเค
อันนี้สีน้ำคือเราต้องตัดเส้นขาวดำก่อน
ตัดเส้นขาวดำก่อน
แล้วค่อยมาลงสี
อ๋อโอเคตัดเส้นด้วยพู่กันเหมือนกัน
ครับผม
แล้วก็มาลงสีเป็นสีน้ำ
ครับ ครับ
สีน้ำนี่ใช้อะไรสีน้ำหล่อหรือว่า
ใช้น้ำเปล่าใช้น้ำเปล่ามาผสมสี
สี ตัวสีอะครับเป็นสี
ครับเป็น
สีย้อมผ้าหรือสีหรือเป็นสีน้ำเลยสีหล่อ
สีผสมอาหาร
อ๋อโอเคเป็นสีผสมน้ำก็คือมันละลายน้ำแล้วก็มาเจือให้มันมา
ฮะ ครับ ครับ ส่วนภาพนี้
ครับผม
มันเป็นภาพผีนรกนี่คือผมเอาผีมาจากในนรก
อ่า
ไปพระภูมิไตรพระร่วงอ่ะ
ไตรภูมิมาร่วง
ไตรภูมิพระร่วงอ่ะ
ครับผม
ผมเอาดึงผีในไตรภูมิพระร่วงเนี่ยมารวมกันหมดทุกชั้นเลยทุกขุมเลยมารวมกัน
อ๋ออันนี้เทคนิคใช้สีอะไรครับอันนี้
สีน้ำครับ
สีน้ำเหมือนกันตัดเส้นเหมือนกัน
ครับเพราะอันนี้มันงานละเอียดต้องใช้นั่น
อ๋อถ้างานละเอียดใช้สีน้ำ
ครับถ้าอันนี้อะคริลิกนี่มันต้องสีมือมากก็ต้องมันช้ามากเพราะสีมันแห้งไว
อ๋อก็คือจะเขียนยากกว่าสีน้ำจะง่ายกว่าพี่จะถนัดสีน้ำมากกว่า
ครับ ครับ ครับ
ผีไทยตัวฮิต อันนี้ก็สีน้ำเหมือนกัน
สีอะคริลิกครับ
สีอะคริลิก
ครับใช้สีเขียนเลย
จะดูวิธีแยกอะคริลิกกับสีน้ำก็คือดูที่ตัดเส้นเหรอ
ครับ
อ๋อดูว่าตัดเส้นยังไงใช่ไหม
ใช้สีเขียนเลยใช้สีตัดเส้นเลยครับ
นี่ ของพี่นี่แนวผีนี่ถนัดเลย
ครับ
อ่า
แต่ส่วนมากนี่ ลูกจ้างมาจ้างบางทีก็มาจ้างเราทำเสื้อ
ทำเสื้อฮะ
เขียนสกรีนเสื้อมั่งเขียน ไพ่หมอดูมั่งอะไรมั่ง
อ๋อไพ่หมอดูอ๋อไพ่ยิปซีไพ่อะไรเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็เทคนิค
เหมือนกันครับ
สีน้ำตัดเส้นเหมือนกัน
ครับผม
อ๋อแสดงว่าพี่ถนัดตรงนี้เนี่ย
ครับ
ได้ครับอ่ะพี่ครับขอยืมพี่ครับพี่คิดว่าลายเส้นแบบไทยอย่างเงี้ยการ์ตูนไทยอย่างเงี้ยมันมีเสน่ห์ตรงไหน มันควรอนุรักษ์ไว้ยังไงอะไรเงี้ยลองเล่าให้ฟังนิดนึงคือพี่ดูตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม
ผม ครับมันมีเสน่ห์ตรงที่มันละเอียดนะ
อ่า
มันเป็นถ้าคนสังเกตดูมันจะงานละเอียด แล้วก็ มันทำไปแล้วมันทำแล้วมันมีความสุขอ่ะ แล้วเราเหมือนเราได้จินตนาการให้คนได้ดูจินตนาการของเราว่าจินตนาการของเราเป็นยังไงอะไรยังไงเป็นเรื่องแต่งเรื่องขึ้นมา ทำแล้วก็มีความสุขเพลินดี
ก็คือได้เล่าเรื่องได้อะไรด้วย
ครับได้เล่าเรื่องได้ถ่ายทอดจินตนาการของเราให้คนอื่นดู
แล้วเทคนิคการวาดการ์ตูนนี้พี่เรียนมานะหรือว่ายังไงหรือว่าฝึกเองหรือว่ายังไง
ฝึกเองครับ
ฝึกเองจากความชอบเลย
ครับ ความชอบเลยครับตั้งแต่เริ่มเรียนป.1 มาเนี่ย ผมก็ไปดูญาติวาด
อ่า
เพราะญาตินี่เขาเป็นอาชีพเขานักวาดการ์ตูนเหมือนกัน ผมก็ไปนั่งดูทุกวันแล้วก็มาฝึกเอง
ในส่วนตัวนี้พี่ครับอยากให้เชิญชวนคนมาดูงานการ์ตูนไทยนิดนึงที่เราจัดที่เนี่ย
อ๋อนะครับ การ์ตูนไทยนี่ไหนโรงพิมพ์ก็ปิดไปแล้วแต่อยากจะนี่ ก็คงเหลือน้อยลงที่จะมาเห็นต้นฉบับจึงอยากจะเชิญชวนให้ เพื่อนและพี่น้องแฟนการ์ตูนมาเที่ยวชมนะครับมันได้มาได้สัมผัสกับต้นฉบับจริงและมาดูงานจริงแล้วก็ชอบสิ่งไหนก็ หยิบไปสะสมได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวชื่อข้างหลังเนี่ยหลังเสื้อเนี่ยนะ ส่องงานศิลป์ เป็นงานศิลปะที่สวยเลยครับ เพราะว่าสีมันก็อย่างชอบอะแล้วหลัง
ติดต่อได้ครับมีงาน
สวยสวยครับ
ชอบ ที่เราจินตนาการแล้วก็มาเรามาถ่ายทอดขึ้นมาได้นะมารวมกัน
อ่า มันเป็นความสุขใช่มันก็เหมือนนักเขียนนะ
ครับ
ที่สร้างออกมามันมีความสุขเวลาคนมาดูงานเราแล้วมาเฮ้ยพี่วาดอย่างนี้ดีจังเลยผมชอบมันดูมีความสุข
ครับ
มันได้ feedback มัน ดีเลยครับพี่ ขอให้ขายงานได้เยอะๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม โอเคพี่ไปงั้นเดี๋ยวภาพนิ่งหน่อยผมยังไม่ถ่ายภาพนิ่งครับผม